ตลาดนี้นะครับเนี่ย
ตลาดอันประชารัฐห้วยเดื่อค่ะ
ตลาดประชารัฐ
ห้วยเดื่อ
ห้วยเดื่อ
หนองบัวลำพู
หนองบัวลำพูนะครับ สวัสดีครับ พอดีผ่านมาทางหนองบัวลำพูนะครับ ผมมาเจอตลาดหนึ่งน่าสนใจนะครับ ผมมีไดโนเสาร์อยู่ข้างใน เลย ลานหิน 150 ปีอะไรประมาณนี้ครับผม เขาเรียกตลาด อะไรนะเนี่ย เขาเรียกตลาดร้านค้าชุมชนห้วยเดื่อ หรือตลาดห้วยเดื่อนะครับ ทางเข้าไปหนองบัวลำพูนะครับผมเดี๋ยวผมพาเพื่อนๆเข้าไปดูกันครับว่าข้างในมีอะไร แต่ว่าพอนั่งดูเมื่อกี้บอกว่ามีของป่าเยอะ จะมีเยอะมากมายแค่ไหนเดี๋ยวพาไปเพื่อนๆไปดูกันครับผมโอเคครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ตลาดของป่านะครับพาเพื่อนๆมาดูตลาดของป่าทางไปหนองบัวลำพูนะครับ ของป่าเยอะเลยครับผม เริ่มเลย นี่ครับ มีหมูป่า อันนี้คือหอยเดือ เอาไปเผานะครับเนี่ย อยากกลับบ้านเอาไปเฮ็ดกินนะครับเนี่ย <laughs> ถึงมา
จ้าพาไปก่อนก็ได้ค่ะเดี๋ยวค่อย
ขากลับค่อยมานี่เปิดทุกมื้อบ่ครับพี่นี่
เปิดทุกวันค่ะไม่มีวันหยุด
อ๋อเขาตลาดยังนะครับเนี่ย
ตลาดอันประชารัฐห้วยเดื่อค่ะ
ตลาดประชารัฐ
ห้วยเดื่อ
ห้วยเดื่อ
หนองบัวลำพู
หนองบัวลำพูนะครับเข้าไปตัวเมืองอีกไกลบ่ครับ
10 กิโล
อ๋อ
อันนี้เส้นหนองเส้นเลยหนองบัวค่ะ
ครับ
จังหวัดเลยหนองบัวอุดร
แต่แถวนี้กับบ่ใครมีเมืองเหมือนบ่มีบ้านเหมือนบ่
ไม่ค่ะมีแต่หมู่บ้านห้วยเดื่อ
อ๋อกับไอ้ปราสาทหินเห็นบ่ครับครับผม พอดีผมเพิ่งผ่านมา
จ้ะ
ว่าจะ นี่ อันนี้ด้วงสาคูอ๋อด้วงมะพร้าว อ๋ออาหารป่าเยอะเลยครับ ปลายอน
ปลายอนค่ะหมูป่าค่ะ
เนื้อหมูพร้อมผัดเผ็ดเลยนะเนี่ยครับ ไข่นกไข่นก น้องงัว ป่าเยอะ ที่เยอะคือหมูป่าครับ
สองเลยแพงเลยค่ะ
หมูป่า โลละ250 บาท ฮะ อันนี้เขียด
เขียดจ้าอันนี้กบ
ครับ อยากอยู่แต่ว่าผมเพิ่งมา
อ๋อจ้า
ขากลับมาซื้อ
ป่าแม่น้ำ
เพิ่นเอามาจะใส่ครับเนี่ย
จ้า
ปลาซุมนี่อยู่เขามี
อ๋อปลาที่เป็นปลาแม่น้ำโขงค่ะเพิ่นเอามาส่งจ้ะ
อ๋อ อ๋อ มาจากแม่น้ำโขงเลยเหรอ
ใช่ค่ะ เขาเอามาส่ง
ขนาดผมอยู่ติดน้ำโขงผมยังไม่เห็นเลย
ผู้เห็น
<laughs> นี่มี
ไม่ได้ไปรอน้ำโขงเนาะไม่ได้ไปรอหาปลาแม่แล้วไปเที่ยวแม่
<laughs>
มองขายมันทำนี้ได้จ้ะ
ครับนี่มีกบด้วย มีปลาเยอะเลย นี่หนังทอง อ๋อเขียดหม้อ
ครับผม
อ๋อเด้อ ดักแด้ นี่ หนังทองครับ หนังแห้งหนังงัว
แม่นเด็กใส่สา
โอ้ น้องงัวแบบแม่ <laughs> นี่ โอ้นี่ครับ ปลาไหล ปลาไหลนาโลละ300ครับ แมงดาครับ ตัวละ20 บาท ปลาไหลสดๆครับ หั่นไว้ก็มี ชำแหละแล้วก็มี ปูนาปลาหนู ได้อะไรคะ
ได้บักขั้น
<laughs> โอ้อันนี้น่าอร่อยนะ
กินโลดคนเดียวจะโลด เนี่ยเรายังบอกกิน เรียน
นี่นะได้เราแบบก็มอลูกอ่ะ
สม
อ๋อมา ครับ
อะไรคะเนี่ย
ลูกน้อยๆไม่มีบอกเปรี้ยวขนาดนั้นน่ะ
แต่มันกินเปรี้ยวนี่แหละ เขาบ่เมาเลย
นี่ครับ
ไม่เอาลูกใหญ่
นี่อยากได้ไอ้เนี่ยเอาไปเผาเลยวะเนี่ย
ว้า
มันตายยากอยู่ดิเอาไปย่างไอ้กับหมูย่างนะ
เราได้กระปุก
ขากลับเวลาครับ <laughs> ยังจะไปหลายมือเยอะนี่ นี่หนูนาพาโชค ปั่น มั่ม นี่ปลานู ครับผม แมงดาครับแมงดาตัวละ20 บาท ช่างหัวมัน ครับ นี่มีแมงแคงด้วย อันนี้แมงดา หมูป่าหนู อาหารป่าเยอะมากครับ <laughs> เสียดายตอนนี้เราเพิ่งมานะครับ ถ้าเป็นขากลับนี้จัดเลยนะครับ นี่ดูครับ โอ้อันนี้ไข่สางามๆนี่ครับนะเอาน้องควาย
จ้ามาใหม่ๆสดๆค่ะ
อ๋อ มีอันที่เป็นเห็ดซุกอยู่บ่ครับ
ไม่มีค่ะ
<laughs>
แต่ของสดๆค่ะ
มีกบนา
กบนาหนูนา
อันนี้น้องงัว อันนี้สวยนะเนี่ย
ค่ะมาใหม่ๆค่ะ
อันนี้น้องควาย น้องเมียเหรอครับ
บ้านใครบ้านมันค่ะ
อ๋อ ยังไม่มา
ไม่ได้
<laughs> น้องเมียยังไม่มา ครับ อืม
แม่เด้อ
หอย
ลูกก็คิดบ่ออกคือกันเด้
หอยปัง หอยเดือ หอยขวา โอ้ ของป่าเยอะมากครับ เห็ด ครับ ครับ โอ้อันนี้นกกระทา ครับแม่ <laughs> ขากลับขากลับไปจะมาซื้อครับเนี่ย ดูครับ น้องควาย ปลาสลิด อืม
คนเลย
ไปจับมือพี่ต้าเหมือนเดิมเร็วๆไป
ครับ อันนี้แมงดา แมงดาเยอะครับ
ออกตีหนูมาก
อันนี้หน่อไว้ป่ะครับนะ
ใช่ค่ะ
อ๋อมันละเท่าไหรครับนะ
มันอร่อยจ้ะพี่
อ๋อ เดี๋ยวขากลับขากลับ นี่อันนี้แซ่บเนาะครับเนี่ย ไปแจงสดๆเถอะ
ก็ยกใส่ผงกีมันน่ะดิ
ครับผม ดูครับ
เออยกใส่ปุ้งกีมัน
ดูหอย
จับใส่ปุ้งกีมัน
โอ้ แมงละงำก็มี ผมบ่เห็นโดนแล้ว <laughs> นี่
ปล่อยมีดอกจ้ากับบ่แม่นผู้เฒ่าโบราณกับบ่มีผู้ไปสอน
ครับแซ่บด้วยเนี่ย แมงละงำ แม่ไอตัวผีเสื้อเนาะ ตัวนี้ก็แม
ปอ
งปอนะครับ โตขึ้นมันจะเป็นแมงปอเนี่ยนะครับ ดูหอย สดๆครับผม
เห็ดตอกมันหมูนะใกล้บ้านจ้ะ
ครับ
ใกล้บ้านไปต้มก็ต้ม
อ๋อ ดูครับ นี่ แมงแคงจานละ100นะฮะ มั่มมั่มมั่มโอ้มีไข่มดแดงด้วย นี่มีไข่ฝากไข่มดแดงแล้วนะครับ ปลานูเยอะ ครับ แมงทอดเมื่อกี้
บาทจ้า
ตั๊กแตน ปลาทังก้า ดูดิดักแด้เยอะๆเลย เอาไหม อ่ะ ก่อนนี้ก่อน ของป่าเยอะครับ ตลาดอะไรนะ ตลาดที่จะเข้าตัวหนองบัวลำพูนะครับผมของป่าเยอะมากนะครับขากลับเราน่าจะได้แวะอีกรอบหนึ่งนะครับผมเพื่อเอาของป่ากลับไปทำอาหารเมนูเด็ดๆกันนะครับผมนี่ ลักกี้ก็มา ลักกี้กินอะไร ลักกี้กินอะไร